เดี๋ยวทำคลิปนี้แล้วก็จะไปนอนแล้วนะลืมพูดเรื่องนี้นะ มีแต่แบ่งปันแบ่งปันนะคะ สิ่งที่ทำคือ เรา นะคะ อยากให้ นะคะ สิ่งไหนเกิดขึ้นในชีวิตเรา นะที่ครูเรียนกับครูบาอาจารย์มาเมื่อกี้เหมือนสวดมนต์แหละ เราพอสวดมนต์เสร็จอธิษฐานจิตใช่ไหมเรารู้สึกถึง สิ่งนั้น ซ้ำๆๆๆนะแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเช่นเงินไหลมาเทมานะเงินมามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกนะมันก็จะมาลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาหาเราเยอะแยะมากมายนะก็จะมีลูกค้าเข้าร้าน มาหาเรา หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้เรียนรู้ความรู้ที่เราแบ่งปัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสนใจนะคะที่อยากจะขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ อยากบูชาท่านนะคะปางนี้ชื่อว่าปางปลดหนี้ค่ะนะคุณบูชาไปแล้วคุณขอพรท่านจะมีข้อดีและข้อเสียในการขอพรท่าน แต่ เรื่องการขอทรัพย์ท่านให้จริง นะคะ เวลาเราได้เงินมาจากที่ท่านให้ เราก็ควรจะนั่งสมาธิก่อนแล้วก็เงินที่ได้มา แบ่งให้เป็นสัดส่วนนะคะ ในการใช้จ่าย คุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะนะคะ แล้วก็จะได้จริงค่ะ จากการที่เราขอพรท่านใครที่สนใจบูชาทักมาสอบถามปรึกษาได้ที่ เฟซบุ๊ก ชื่อนิดกรโสภาสนใจบูชาเหรียญละทั้งหมดรวมค่าส่งเรียบร้อยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะนะคะใครที่สนใจอยากได้เหรียญปู่ไปบูชานะก็ทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะถ้าคุณสะสมบุญนะคะ ให้กับตัวเองและจิตวิญญาณของท่านนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเราเองค่ะ นะจิตวิญญาณของปู่หรือลูกศิษย์ของปู่ จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ให้คุณมีชะตาขาขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าการที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิ การที่ทำบุญทุกกรณีนะคะแล้วก็ถวายบุญให้ท่านนะ แล้วท่านจะหลั่งไหลผู้คนที่ เคารพนับถือปู่ท้าวเวสสุวรรณจะหลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเราเองค่ะนะคะ ทำดีนะคะ ถ้าทำดีกับทุกคนถ้าเขาเห็นคุณค่าเราเขาก็จะมาช่วยเรา แต่บางทีอะ ทำดีบางคนเขาก็ไม่มาช่วยเราก็มีบางคนเขามีเงินเขาก็รวยแล้วเขาก็ไม่ช่วยเราก็มีบางคนเขาเคยเห็น เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูล เขาเขาก็ช่วยเราก็มี มีสองแบบนี่แหละ เราจะเลือกเอาว่า เราทำบุญกับใครนะที่เขาเคยทำดีกับเราแล้ว